ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังเตือนตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตาวันที่ฟ้าเปลี่ยนพัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ท่วมทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตาวันที่ฟ้าเปลี่ยนพัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ท่วมทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ว่าฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
คุณแม่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่รับชมแล้วก็ฟังเพลงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับอยู่นะครับมิใช่ฟังเฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องโทรศัพท์เข้ามาบริจาคร่วมด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้
ค่ะเพลงหนาวลมที่เรนูที่สสไพจิตรศรีวรขานนะคะร้องไปเมื่อสักครู่นี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาร่วมบริจาคนะคะดร.สมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
ท่านไพจิตร
100,000 บาทค่ะ
10,000 บาท 10,000 บาทครับ
10,000 บาทขออภัยค่ะ คุณขจรศักดิ์นิตชินนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุพนม 15,000 บาทค่ะคุณเลิศศักดิ์ 10,000 บาทดร.กรกฎธนศรีนรงค์นะคะ 10,000 บาทแล้วก็คุณธรรมนูญฤทธิรัตน์ 10,000 บาทค่ะ
แล้วก็มีคุณเฉลิมพลนะครับศักดามิ่งมงคลนะครับที่ปรึกษากิติมศักดิ์นะครับประจำคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรอีก 10,000 บาทนะครับอันนี้เฉพาะเพลงของท่านไพจิตร
ค่ะ ค่ะ
ศรีวรขานนะครับยังรอสำหรับเพลงของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ร้องท่านต่อไปด้วยนะครับว่าจะบริจาคเข้ามาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะโดยคุณเจอมาศจึงเลิศสิริค่ะคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะมีโทรศัพท์ดังไม่ขาดสายแต่ขอย้ำเบอร์โทรศัพท์สักนิดนึงนะคะ 022764242 20 คู่สายมีทั้งท่านสสรอรับโทรศัพท์อยู่นะคะรวมทั้งศิลปินดาราที่จะลืมไม่ได้ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยนะคะสนับสนุนการบันทึกข้อมูลประมวลผลและแสดงรายนามผู้บริจาคด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ
ตอนนี้นะครับไปรับฟังเพลงนะครับจากท่านสสชวลิตวิชยสุทธิ์นะครับในเพลงบ้านเรานะครับต่อด้วย นะครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะจากคุณชูวิทย์ค่ะ
พรพิทักษ์พรพันรบนะครับ
ค่ะ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทยซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ ทุ่งทิพย์ ฟ้าคลิบทอง ฟริวแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอวานหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ทวินอายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอวันหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็น เรือนตาย